อะไรขนาดนั้นเขาเน้นร้องนะลูกตามที่
โอเค
สดใสสดใสไม่ต้องเก่ง
ขอใช่ขอ feel ก็สบายสบายแรงแรงไปเลย
เต้นผิดก็ผิด
อันนี้แม่ทีม ไม่เป็นไรนะ
สาวรากหญ้าเข้ามาขายแรงเมืองใหญ่ แต่งตัวเหมือนเป็นเจ้านายแต่อยู่ฝ่ายให้บริการเดินทางมาจากบ้านนอกทำงานหนักเงินเดือนหลักพัน ตากแอร์ในที่ทำงานกลับหมู่บ้านนอนห้องพัดลม เหนื่อยห้ามท้อ หน้างอเงินเดือนบ่ออกห้องคำเจ้านายเพิ่นบอกยิ้มให้ออกถึงใจสารสมแอบร้องไห้ในห้องน้ำเมื่อโดนคำย่ำใจคืนคม คนจนและบ่มีสิทธิ์จมซ่อนอารมณ์หลังรอยยิ้มงาม แก้มใสบ่ให้ตกสีทำหน้าที่บ่ให้ตกค้างรับใช้จึงได้รับตังค์ต้องใช้กำลังทุกงานที่ทำเป็นกรรมกรแก้มแดงขายแรงในชุดงามงามตามร้านตามห้างตามปั๊มมีเพื่อนเราทำทุกตำแหน่งงาน เก็บใจมัน อดออมทุกวันทุกอย่างของใช้ก็ซื้อนอกห้างจึงพอมีตังค์ส่งให้ทางบ้านส่วนคนเป็นคู่เคียงใจน้องเรียนจบจึงค่อยคิดกัน ฟังเพลงลูกทุ่งปลอบฝันให้ใจก้าวผ่านวันบ่มีแฟน แก้มใสบ่ให้ตกสีทำหน้าที่บ่ให้ตกค้างรับใช้จึงได้รับตังค์ต้องใช้กำลังทุกงานที่ทำเป็นกรรมกรแก้มแดงขายแรงในชุดงามงามตามร้านตามห้างตามปั๊มมีเพื่อนเราทำทุกตำแหน่งงาน เก็บใจมันอดออมทุกวันทุกอย่าง ของใช้ก็ซื้อนอกห้าง จึงพอมีตังค์ส่งให้ทางบ้าน ส่วนคนเป็นผู้เขียนใจ น้องเรียนจบจึงค่อยคิดกัน ฟังเพลงลูกทุ่งปลอบฝัน ให้ใจก้าวผ่านวันบ่มีแฟน ฟังเพลงลูกทุ่งปลอบฝัน ให้ใจก้าวผ่านวันบ่มี แฟน
โอ้กูตายมาเว็บเดียวกูตาย กูเหนื่อยมาก
ขนาดท่าเนี้ยเวฟเดียวนะสวยได้อย่างโคตร
จังหวะไหน
พี่ขอโค้ดไว้ก่อน ขอไล่แค่ทีละคน คนดูกิฟไป ยิ้มไว้ยิ้มไว้ เสร็จ เก่งมาก